สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้องเลขมีที่มา รัฐบาลไทยเลขมีที่มาได้อพี่น้องเด้อ
ครอบแดงแล้วบ่นาง
งวดวันที่1 งวดวันที่1 ธันวา 2568ได้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งย้อนหลัง
ก็ว่ามันขับรถออกไป
มาเบิ่งย้อนหลังก่อนจักสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งย้อนหลังกันก่อนจักสองงวดพี่น้อง มาเบิ่งงวดวันที่1 พฤศจิกาพี่น้อง
เออว่าโต้มันเอา
งวดวันที่1 พฤศจิกาเด้อพี่น้องเด้อ เลขวินนี่เข้าบน 1 พฤศจิกาเนี่ยเลขวินนี่ มาบนมาล่างเนาะพี่น้อง789นี่เห็นบ่ เลขมันออก87แล้วก็98เนาะพี่น้องนี่ เข้าบนเข้าล่างนี่เห็นบ่เลขวินนี่ ส่วน45นี่ มานำกลเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ1 พฤศจิกา เลขวิ่นเข้าบนเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งกับเข้า8เด้อ เลขวิ่งกับเข้า8มาที่นี่มาเบิง เตรียมไว้แล้วพี่น้อง มาเบิงงวดวันที่16 พฤศจิกา ว่าเข้าพี่น้องเพราะว่ามันขาด4กับ ขาด4กับขาด7พี่น้องเอาเบิงเทียบใส่กันสองงวดนี่ เห็นบ่1ไปอยู่หลักร้อยพุ่นเห็นบ่3กับมาล่าง5กับมาบน มาแค่3ตัวเนาะพี่น้อง ขั้นบ่เอา1เพราะว่า1มันไปเป็นหลักร้อย กับมา3กับ5นี่ บนกับมาหาล่างกับมา3พี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งกับเขาหาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เลขวิ่งเขาหาอยู่เขาบนเพราะว่าให้เป็นบนล่างเด้อ วิ่งนี่เขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จับคูณก็มีแต่หา3โนมีหา4 4หาเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขในตารางมันบ่มี4นะเห็นบ่ แต่ว่าเลขวิ่งเขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ FC ที่ติดตามมัน เลขมีที่มาเลขไทยเลขมีที่มานี่รู้กันอยู่ดอก ก็คือมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง มาเบิ่งที่1 ธันวาบัดนี้ ต้องเขียนบอกดิพี่น้อง ต้องเขียนบอกพี่น้องเฮา เพราะว่าของเพิ่นมันมีลาวพัฒนานำ โอ้ยต่อตรงไหม เอาคือเขา มองงามก็เอา เพิ่นให้เป็นบนล่างได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขในตารางนี่ 2 3 4 5 7 9อันนี้คือเลขในตารางเด้อพี่น้องเด้อ วิ่นเอา ส่วนเลขวิ่งให้7 7กับ4อันนี้เพิ่นให้เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ7กับ4นี่ เน้น7เน้นที่7 75 79 43 สิมาเลขพี่เลขน้องอีกบ่พี่น้อง เพราะว่ามันออก 45 แล้วมันสิมาบ่ 43 เอาเพิ่นให้จังใดก็มาจั่งซั่นล่ะ คันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง เฮาก็จับเอาตัวใหม่เอา เฮาบ่มักเฮาก็จับตัวใหม่เอา สัตว์เลขไทยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นมีลาวพัฒนานำนะ เน้นก็เน้นติด 7 ละ หลัก 4 เป็นตัวรอง บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิจับให้สี่คู่จั่งซี้ล่ะตลอดมาหลายปีแล้ว งวดวันที่ 1 ธันวา 2568 เลขมีที่มา มาเบิ่งเลขวินเพิ่น 234 579 วินเอา บ่มักเพิ่นจับคู่ให้วินเอา เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 4 เพิ่นเน้น 7 รอง 4 75 79 เป็นตัวเน้น 43 49 เป็นตัวรอง สายวิ่งสายแล่นเฮาห้ามพลาดเด็ดขาด 1 พฤศจิกา วิ่ง 8 เข้าบนล่าง 16 พฤศจิกา 5 กับ 6 เข้า 5 เลขวิ่งเพิ่น เพิ่นจับบ่เคยหลุด คันพี่น้องบ่มัก 7 กับ 4 ก็จับเอาอยู่ในนั่นละ เอา ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม มันมาเฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อ เอาฝากในพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ เอา สวัสดีครับผม